เหมือนพี่ใหญ่จะบอกว่า ไปข้างหน้าสามแผ่นศิลา ดึง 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 และทางซ้ายอีกสี่แผ่นศิลา ดึง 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 ปรากฏตัวแล้ว พลังช้างสารสี่ตัวลำดับที่หนึ่ง มันออกมาแล้ว คุณชาย แม้ว่ามันจะเคลื่อนไหวได้ช้า แต่ก็มีระยะการโจมตีที่กว้างมาก ซีเอ๋อไม่มีพลังยุทธ นางจะไม่เป็นอะไรจริงๆงั้นหรอ ดูต่อไปเดี๋ยวก็รู้เอง มันกำลังจะปล่อยพลังแล้ว ไปทางซ้าย อีกสี่แผ่นศิลา ดึง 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 นั่งลงและนับหนึ่งถึงสาม หนึ่ง สอง สาม ลุกขึ้นและตรงไปอีกห้าแผ่นศิลา ดึง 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 จากนั้นให้หยุดนิ่ง หลับตา นับหนึ่งถึงสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ รอดพ้นจากค่ายกลยักษ์ลั่วเทียน ด้วยการปิดตาสองข้าง เป็นไปได้ยังไงกัน น่ะ นี่มันจะต้องเป็นภาพลวง มันจะต้องไม่ใช่ความจริง อืม แล้วสามคนใช้พลังมากถึงห้าส่วนสิบ จึงจะสามารถหยุดมันเอาไว้ได้ ข้าต้องฝันอยู่แน่ๆเลย สุดยอดเกินไปแล้ว การโจมตีของเสวียนอู่ที่กว้างขนาดนั้น แต่ซีเอ๋อกลับหลบมันได้จริงๆด้วย เดี๋ยวก่อน ซีเอ๋อทำไมถึงยังเดินไปด้านหน้าอีก เดินไปข้างหน้าสามแผ่นศิลา แล้วไปทางซ้ายอีกสามแผ่นศิลา จบด้วยการเดินตรงหนึ่งแผ่นศิลา เป็นเต่าน้อยที่น่ารักจังเลย ไปเล่นกับข้าดีไหม เจ้าเต่าน้อย เจ้าให้ข้าแตะกระดองเจ้าเช่นนี้ถือว่าสัญญาแล้วนะ <laughs> นี่ มันผ่านไปแค่หนึ่งก้านธูปเท่านั้นเอง สามารถเอาชนะพลังของช้างสารลำดับที่หนึ่งได้จริงดิ วิธีการทำลายค่ายกลเช่นนี้สุดยอดเกินไปแล้วว่าไหม หรือว่าแม้แต่คนธรรมดาก็ทำลายค่ายกลได้จริงๆงั้นเหรอ เวลาหนึ่งก้านธูปต่อมา วิหกแดงน้อยน่ารักจังเลย เวลาสองการทูบต่อมา แมวขาวน้อย พวกเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ เมียว เวลาสามการทูบต่อมา เฮ้ นี่งูงั้นเหรอ ทำไมถึงได้มีขากันล่ะ พี่ใหญ่ มีสัตว์น้อยน่ารัก สี่ตัวที่น่ารักอยู่ด้านในจริงๆด้วยล่ะ ออกมาแล้ว ทำลายค่ายกลได้จริงด้วย ทำได้ยังไงกันนะ พี่ใหญ่ สัตว์ตัวน้อยพวกนี้ข้าเลี้ยงไว้ได้ไหม อยากเลี้ยงก็เลี้ยง ค่ายกลยักษ์ลั่วเทียนควรจะถูกทำลายตั้งแต่เมื่อพันปีก่อนแล้ว ใช้สัตว์อสูรระดับห้าเป็นแกนกลาง การออกแบบมีจุดอ่อนมากเกินไป แม้แต่มนุษย์ก็ยังรอดพ้นออกมาได้ ไม่คู่ควรแก่การชมเชยแม้แต่น้อย พระเขากล้าพูดอย่างนั้นได้ยังไงกัน นี่เป็นค่ายกลที่สืบทอดมาจากพันปีก่อนเลยนะ แต่เด็กนั่นก็รอดออกมาได้จริง คุณชายพูดแบบนี้ หรือว่ากำลังจัดเตรียมค่ายกลที่ยอดเยี่ยมกว่าให้กับสำนักชิงเสวียนงั้นเหรอคะ เจ้าเล่ห์นักนะ คิดจะปอกลอกข้าหรือไง คุณชายล้อเล่นแล้ว ท่านเก่งกาจเช่นนี้ กับแค่ตั้งค่ายกลระดับสูงคงไม่ยากเกินไปสำหรับท่านหรอกใช่ไหม อย่าเพิ่งตื่นเต้นไปนักเลย รับใช้ข้าให้ดี เมื่อข้าพอใจบางที อาจจะช่วยวางค่ายกลให้เจ้าก็ได้ คุณชาย ท่านพูดแล้วนะ เจ้าหมอนี่ มันชักจะมากไปแล้วนะ ไม่คิดเลยว่าพันปีต่อมา สำนักชิงเสวียนจะยังใช้ค่ายกลผุๆนี่เป็นสมบัติล้ำค่าอีก นี่เป็นสิ่งที่ข้าใช้จับนก เป็นค่ายกลง่ายๆที่สร้างขึ้นโดยไม่จริงจัง มันคงถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงค่ายกลให้เป็นให้พวกเขาจริงๆแล้วล่ะ ตอนนี้ค่ายกลก็ถูกทำลายแล้ว พวกเจ้ายังมีธุระอะไรกับข้าอีกไหม มา มาไม่มี ข้าจะมีธุระอะไรได้อีกล่ะ พวกเราพยายามอย่างเต็มกำลัง แต่ไม่อยากจะเชื่อว่าเด็กสาวมนุษย์นั่นกลับทำลายค่ายกลได้อย่างง่ายดาย นี่เป็นการตบหน้าพวกเราชัดๆ แต่ แต่เราก็มิสามารถพูดอะไรได้ ฮึ ก็แค่ค่ายกลกระจอก มันไม่ใช่ความสามารถของเจ้าเองสักหน่อย การรับสมัครศิษย์อันทรงเกียรติ แต่กลับไม่มีใครที่มีคุณสมบัติยอดเยี่ยมเลยแม้แต่คนเดียว มีแต่พวกดีแต่ปากทั้งนั้น ช่างน่าเบื่อเหลือเกิน ข้าจะไปเดินเล่น ฝากเจ้าดูแลซีเอ๋อแทนข้าด้วย คุณชาย สำนักชิงเสวียน มีพื้นที่ต้องห้ามมากมาย และก็อันตรายด้วย ข้ารู้จักที่นี่ดีกว่าเจ้าเสียอีก รู้จักดีกว่าข้า ไปหาที่นอนสบายๆก่อนดีกว่า ไม่คิดเลยนะเนี่ย ว่าสำนักชิงเสวียน จะยังมีคนที่ทำเหล้าวิญญาณได้อยู่อีก แต่ว่าก็คงต้องขอลองชิมก่อนละนะ หืม มบ เด็กน้อย ลิอาจขโมยเหล้าของข้างั้นเหรอ เจ้าเด็กน้อย รีบปล่อยของของข้าได้แล้ว แล้วหากข้าไม่ปล่อยล่ะ ข้าก็จะฆ่าเจ้าเสีย มบ ฮะ ทำไมเจ้าเด็กน้อยนี่มันถึงได้มีพลังมากมายเช่นนี้ เด็กน้อย เจ้ามาจากยอดเขาไหนกัน เจ้าสนด้วยเหรอ ว่าข้ามาจากยอดเขาไหน ตอนนี้ข้าสนใจยอดเขาเจียนเสวียน และในอนาคตก็จะไปอยู่ที่นั่นด้วย บาดซบ เป็นผู้อาวุโสคนไหนกัน ที่สั่งสอนเจ้ามาเป็นแบบนี้ ถึงได้กล้าอวดดีแบบนี้ เช่นนั้นข้าจะสั่งสอนแทนอาจารย์เจ้าเอง เอาเลย อยากสั่งสอนอะไรข้าก็เข้ามา โกรธขนาดนั้นเลยหรือ?
ตาแก หมดแล้ว ข้าก็แค่กินเหล้าที่หมักไว้ข้างถนนเท่านั้นเอง ข้างถนนงั้นเหรอ เจ้าเด็กน้อย จะพูดอะไรข้าไม่เคยว่า แต่กล้าว่าเหล้าวิญญาณของข้าเป็นของข้างถนนงั้นเหรอ ข้าจะสั่งสอนปากเน่าๆของเจ้าซะ ข้าจะอัดเจ้าให้สิ้นซาก แล้วก็ให้อยู่ที่นี่ ดื่มเหล้าเป็นเพื่อนข้า เฮ้อ อารมณ์ร้อนจังเลยนะ แต่ ก็ข้าก็เป็นคนรักเหล้า แล้ววันนี้ก็อารมณ์ดีด้วย งั้นก็ อ้า การพาตาแก่ขี้เหล้าอย่างเจ้า ไปยอดเขาเจี้ยนเสวียนกับข้าด้วย คงไม่เป็นไร เฮ้ ตาแก่นี่ ไม่อ่อนแอเลย แต่ได้รับบาดเจ็บมากเกินไป จึงไม่สามารถแสดงพลังได้เต็มที่ หืม ในตำหนักผุผุนี่ มีเหล้าด้วย หนุ่มน้อย ช้าก่อน ด้านในนั้นไม่มีอะไรอยู่ ตาแก หากข้ายังไม่เรียก ห้ามตามข้าเข้าไปโดยเด็ดขาด โอ้โห บ่มมาได้ดีเลยทีเดียว นี่มันคือเหล้าวิญญาณชั้นเลิศงั้นเหรอ ไม่คิดเลยนะเนี่ย ว่าตาแก่นั่นจะบ่มเหล้าวิญญาณชั้นเลิศไว้ด้วย สิ่งนี้เป็นสุดยอดเหล้าในหมู่เหล้าของดินแดนเบื้องบน มีน้อยคนนักที่จะบ่มมันขึ้นมาได้ หวังว่า กินเหล้าชั้นเลิศนี่จะไม่ทำให้ข้าผิดหวังนะ นี่มัน ไม่ใช่ว่านางแม่มดถูกขังอยู่ในตำหนักเรือนจำหรอกหรือ ทำไมตอนนี้ถึงได้หนีออกมาอยู่ที่นี่กัน ใครน่ะ ทำไมต้องมารบกวนการนอนของข้าด้วย อะ ไม่นะ ถูกพบเข้าแล้ว หนีไวเหมือนเดิมเลยนะ แต่มันจะมีประโยชน์อันใด เจ้าสามารถหนีนักบวชได้ แต่มิสามารถหลีกหนีจากวัดนี้ไปได้ พลังวิญญาณเซียนที่อยู่ในเหล้าถูกนางดูดไปจนหมดแล้ว ปราศจากวิญญาณเซียนรสชาติก็ด้อยลงถึงเก้าส่วน บังอาจกล้าทำเรื่องเช่นนี้ นางแม่มดต้องได้รับบทลงโทษ เหล้าของข้าใช้เวลาบ่มถึงยี่สิบเก้าปี ไม่มีอีกแล้ว ถูกกินจนหมดแล้ว หืม มิต้องกังวลไป สุดยอดเหล้ายังรอเจ้าอยู่ข้างในนั้น ตอนนี้ข้ามีเรื่องจะถาม ยังอยู่ก็ดี ยังอยู่ก็ดีแล้ว เด็กน้อย เจ้าเป็นใครกันแน่ ตอนนี้เป็นข้าที่กำลังจะถามเจ้า อึก ถามมาเถอะ ที่นี่ยอดเขาเจี้ยนเสวียน นอกจากเจ้ามีใครอยู่อีก ไม่มี ยอดเขาเจี้ยนเสวียนถูกทิ้งร้างมาเกือบ สองพัน ปีแล้ว แล้วเจ้ารู้หรือเปล่าว่ามีพื้นที่ต้องห้ามอยู่ที่นี่ ไม่มีไม่มี ข้าอยู่ที่นี่มาหลายร้อยปีแล้ว หากมีสถานที่แบบนั้นอยู่จริง ข้าจะไม่รู้ได้ยังไง ไม่มีสถานที่แปลกประหลาดอันใด อยู่ที่ยอดเขาเจี้ยนเสวียน นอกจากเสียว่ามันใหญ่กว่านี้ โอเค ข้าเข้าใจแล้ว ขอตัว เจ้าค่อยๆเพลิดเพลินก็แล้วกัน เด็กนั่นเป็นใครกันแน่ ทำไมหน้าตาถึงคุ้นๆเช่นนี้ ตำหนักฝึกยุทธ เหมือนว่าที่ตาแก่นั่นพูดจะเป็นความจริง เกรงว่าจะไม่มีใครมาที่นี่เกือบ สองพัน ปีแล้ว มิน่าล่ะ แม่มดนั่นถึงกล้าหนีมาที่นี่ เป็นเวลากว่า สองพัน ปีแล้ว ที่ไม่มีใครมาปรับปรุงค่ายกลของตำหนักเรือนจำ กลัวว่าค่ายกลแห่งความแข็งแกร่งก็คงจะพังไปนานแล้วเช่นกัน เป็นที่นี่เอง สองพันปีผ่านไปแล้ว สำนักชิงเสวียนไร้มโนธรรม แห่งนักโซ่ ทำร้ายนักโทษ ข้าหิวจะตายอยู่แล้ว ใครก็ได้มาฆ่าข้าที ทรมานเหลือเกิน <laughs> แม่ทัพปีศาจที่ยิ่งใหญ่ตนนั้น กลับตายเพราะความหิวโหยหรือนี่ โจรเจียงหยาง เองก็หิวตายเช่นกัน ยังมีนี่อีก รวมทั้งหมด สองพันหกร้อย ปี หลังจากเจ้าไป ตอนนี้คงไม่กลับมาแล้ว นี่ข้าถูกลืมไปแล้วจริงๆเหรอ เจ้าหลอกข้า มาขังข้าไว้ที่นี่ก็ช่างเถอะ แต่อย่างน้อยช่วยมาหาข้าบ้างจะได้ไหม ตอนนี้มีเพียงตาแก่นิสัยไม่ดีอาศัยอยู่ บนยอดเขาเจี้ยนเสวียน มันฝึกปรือพลังวิญญาณหยาง แข็งกล้าจนวิญญาณของข้ามิอาจเข้าใกล้ ถังโหยวโหยว ทุกๆวันข้าได้แต่แอบออกไปดูดซับพลังวิญญาณด้านนอก แต่นั่นมันก็ยังไม่พอ หากเป็นเช่นนี้ต่อไป ช้าเร็วยังไงข้าก็ต้องหิวตายเป็นแน่ เจ้าผู้ชายนิสัยไม่ดี ไปตายซะเลย ไปเลย หากเจ้าไม่อยู่ที่นี่แล้ว ทำไมถึงต้องปิดผนึกที่นี่ด้วยล่ะ อย่างน้อยก็ให้คนมาส่งอาหารให้บ้างเถอะ มีคนมา ในที่สุดก็มีศิษย์สำนักชิงเสวียนพบที่นี่แล้วงั้นเหรอ นางแม่มดนั่นยังล่อลวงผู้คนที่นี่อยู่อีกเหรอ อย่างที่คิดไว้ ก่อนที่ข้าจะขึ้นไปดินแดนเบื้องบนต้องปรับปรุงผนึกของที่นี่อีกครั้ง ไม่งั้นหากศิษย์ชิงเสวียนถูกนางแม่มดล่อลวง ปล่อยนางออกจากการจองจำ ฉางโจวจะต้องตกอยู่ในความโกลาหลเป็นแน่ กินเหยื่อแล้ว <laughs> เดิมพันพลังวิญญาณเสี้ยวสุดท้ายกับเวทมายาครั้งนี้ เย่ชางเสวียน ทั้งหมดต้องโทษเจ้า ข้าจะไม่ปล่อยโอกาสครั้งนี้ไปแน่ เจ้าขังข้าไว้ สองพันหกร้อย ปี ครั้งนี้ข้าจะต้องออกไปให้ได้ หลังจากนั้น ข้าจะขังเจ้า เปลี่ยนเจ้าให้กลายเป็นของเล่นของข้า ชาตินี้อย่าหวังว่าจะหนีไปจากข้าได้เลย น้องชาย เจ้ามาช่วยข้างั้นเหรอ อย่าก่อเรื่อง ก่อนหน้านี้เจ้ากินเหล้าวิญญาณสเกลี้ยง ข้ายังไม่ได้คิดบัญชีเลยนะ ข้ากินเหล้าวิญญาณ โอ้ เจ้าหมายถึงเหล้านั่นนะสินะ ไม่มีพลังตบะงั้นเหรอ น่าจะเป็นศิษย์หน้าใหม่ที่เพิ่งเข้าสำนักชิงเสวียนใช่ไหม เยี่ยมไปเลย คนแบบนี้แหละ เหมาะที่สุดที่ข้าจะหลอก น้องชาย เหล้ามันจะอร่อยอะไรนักหนา หากยอมปล่อยข้าออกไป น้องน้องชายจะทำอะไรกับข้าก็ได้ อะไรก็ได้เลยนะ <laughs> นางแม่มด แม้แต่กับข้าเจ้าก็ยังกล้าล่อลวงงั้นเหรอ ไม่พบหน้า สองพันกว่าปี เจ้ากลายเป็นคนมีความกล้าเช่นนี้แล้วหรือ แม้แต่เจ้า ยังกล้าล่อลวง ไม่พบ หน้าสองพันกว่าปีงั้นเหรอ เจ้าเป็นใคร พวกเราเคยรู้จักกันมาก่อนงั้นเหรอ เจ้าไม่ใช่ศิษย์หน้าใหม่ของสำนักชิงเสวียน ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่นางแม่มดแห่งสำนักปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ แยกแยะผู้คนด้วยตา เพียงอย่างเดียวกัน ลมหายใจของข้า เจ้าสัมผัสไม่ได้เลยหรือไง ลมหายใจคุ้นๆ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มัน ลมหายใจของเย่ชางเสวียน ไม่ถูกต้องมีบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม ไม่อยากจะเชื่อ นี่เจ้าคือ ทายาทของเย่ชางเสวียน บอกมา ใครเป็นแม่ของเจ้า ข้าจะฆ่านางซะ ลีอาจแย่งผู้ชายของข้า ว่าแล้วเชียว ทำไมถึงไม่มาหาข้าเลยถึงสองพันปี ที่แท้เขาก็มีคนใหม่นี่เอง